บินสำรวจเส้นทางนะ ไม่ใช่เป็น กำหนดภารกิจเป็นการสำรวจ
โอเคนะครับ ในเรื่องของการเข้านะครับ ก็เรามาที่หน้าจอของโทรศัพท์นะครับ ก็จะเข้าไปที่แอป อะไรนะ Autel Explorer นะครับ แล้วก็เราจะมาทำการกำหนดจุดนะครับ โดยใช้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะ
37ครับ
37นะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวนี้เป็น 37นะครับ
ใช้เป็น ใช้เป็นเส้นทางนะครับ
37
ไม่ใช่พื้นที่
นะครับ เราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้37นะครับ38อ่ะ
37
ไม่มันได้38
ก็เอาให้มันได้37ดิ
มันจิ้มไม่ได้อ่ะ
ห้ามลดห้ามเพิ่ม
ไปถามพี่เขาดิว่ามันได้แค่มันได้38อ่ะมันจิ้มไม่ได้ เอาละครับตอนนี้นะครับก็เราก็จะเห็นตัวแอปแล้วนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ความสูง นะครับ ความสูงนี้จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะผมขอพาท่านผู้ชมดูก่อนความสูงอยู่38นะครับ ตัวความเร็วในการบินนะครับอยู่ที่6กิโลเมตรนะครับ ความถี่ของเส้นทาง90นะครับแล้วก็เส้นทางด้านขวาด้านข้างนะครับ80 เซน 80% นะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของ จิมบอลนะครับ90เดี๋ยวนะครับ ผมยังเลยครับก็คือ
ต่อเครื่องเปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวยังแกะออกไม่หมดเลย
เปิด อ๋อต้องเอาตัวนี้ออกด้วย
เอาออกครับนี่ ข้างหน้าด้วยมันจะเป็นที่แกะตรงนี้ แกะสติกเกอร์ออกนี่ไงสติกเกอร์
อ๋อโอเค
เวลาวางไปวางไกลๆตัวคน เปิดรีโมทครับผม
กดแช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่